สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Tool ในการ หา keyword สำหรับ Redbubble อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็น 3 EP ที่ ติดต่อกันนะ ก็จริงๆอ่ะก็อัดคลิปครั้งเดียวนี่แหละ แต่ว่าก็แบ่งออกอากาศเอาละกันเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะตีกัน คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะว่าทั้ง 3 tool ที่เอามาให้เพื่อนๆดูอะค่ะ ไม่ได้บอกนะว่าอันไหนมันดีกว่ากัน แต่ว่าโกคิดว่าอันไหนมันเหมาะกับ ด้วย ลักษณะการทำงานของเรามากกว่านะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าอันไหนมันใช้ได้ง่ายสุดแล้วแบบมันมีการขายออกได้อะ tool อันนั้นนั่นก็คือจะเป็น the best ของเราที่สุดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คืออยากจะเอาหลายๆ tool มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย มาโกะไม่ค่อยเห็น ยูทูบเบอร์นะคะ ได้ที่โกะไปศึกษาของเขามาเนี่ย ไม่ค่อยมีเห็นใครได้ใช้นะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้บังเอิญไปเห็นมานะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ มันก็ไม่ได้ดีกว่า 2 แอปพลิเคชันที่ผ่านมาหรอก อย่าง feature บางอย่างในนี้มันก็ ไม่ได้มีแบบ 2 ไม่ได้มีเหมือนแบบว่าไอ้2อันที่ไอ้2แอปพลิเคชันที่โกได้เอามานำเสนอให้กับเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะคะ บางอย่างมันก็ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นก็ ตามแล้วแต่ถูกจริต <laughs> ใครใช้แบบไหนง่ายหรือว่าอันนี้มันดูยากไปก็แล้วแต่นะคะ ก็ ลองดูละกัน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ tool ที่จะเอามาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะคะ ก็เป็น tool ฟรีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง 2 อันก่อนหน้านี้ก็ เป็น tool ที่ใช้งานฟรีนะคะเพื่อนๆ บาง feature ที่มันลึกๆลงไปมันก็อาจจะต้อง เสียเงินนะ แต่ว่าโดยหลักๆอ่ะก็คือใช้ฟรีก็ข้อมูลถมเถนะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ ก็ ตัวนี้นะคะเรียกว่า PODCS นะคะ ถ้าเห็นตรงนี้เนาะ ค่ะ สำหรับ feature ที่PODCS เนี่ยนะคะ ที่ให้มานะคะ ก็ มีหลายเครื่องมือนะคะ ในแพลตฟอร์มเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการหา keyword ของ Redbubble Tool นะคะ หรือว่าจะเป็นMerch by Amazon นะคะ หรือว่าจะเป็น Etsy นะ ตรงนี้เหมือนจะ ยัง ไม่แน่ใจว่าพร้อมให้ใช้งานแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่า วันนี้ก็จะขอพูดถึงตรง Redbubble Tool นี่เนาะ ก็คือตรงนี้ก็จะมีหลายอย่างให้เราได้เล่นกันนะคะ ก็เป็นRedbubble Trends นะคะ Redbubble Tag Generator ก็มีให้นะคะ อันนี้ก็จะ คล้ายๆกับ แพลตฟอร์มคราวที่แล้วเนาะ Bubble Index หรือว่าอะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้แล้วแหละ แล้วก็เป็นRedbubble Rank นะคะ ทีนี้ตัวที่เราจะเอามาให้ดูก่อนนะคะ ก็จะเป็น Redbubble Trend เนาะ เปิดมาก็จะเป็นหน้านี้ละค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจหรือว่าโกพูด ยังเก็บอะไรไม่หมดนะ ก็สามารถไปดู แบบtutorial นะคะ ก็คือวิธีการ research นั่นแหละ วิธีการใช้เว็บนี้นั่นแหละนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ เราก็มาดูว่า trending นะคะ trending เขาก็จะ ดึง สามอันดับแรกอ่ะ เขาก็ดึงมาจากหน้า Redbubble นะคะ เนี่ยแบบนี้ก็คือดึงมาเหมือนกันนี่แหละ trending เหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อ้อ ยังไม่ได้ให้เพื่อนดูหน้านี้เนาะ <laughs> อันนี้เป็นหน้าแรก อันนี้คือเป็นแดชบอร์ดนะคะเพื่อนๆ แดชบอร์ดก็จะมีเนี่ยค่ะ Redbubble Tool Tag Generator นะคะ แล้วก็เป็น Redbubble Rank นะ อันนี้ก็คล้ายๆกับหน้าเมื่อกี้นั่นแหละ โอเค สำหรับหน้านี้นะคะ เราจะดูเทรนด์ได้นะ อันนี้เป็นเทรนด์ที่เขา เหมือนกับ อันนี้โกไม่แน่ใจว่า เทรนด์เนี่ยเขาเรียงมาให้แล้วหรือยังนะคะ น่าจะเรียงมาให้แล้วแหละว่า ว่าเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็ น่าจะเป็นเทรนด์ที่กำลังสูงขึ้นนะเพื่อนๆ อันนี้เขาไม่ได้จัดเรียงมาให้นะคะ ซึ่งปกติเราจะมาดูตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้เลือกได้ว่า เทรนด์ที่มี competition ที่ ต่ำนะคะ competition ที่ต่ำเนี่ย มีอะไรบ้าง จากต่ำสุดไปหามากสุดนะคะ อันนี้มากสุด แล้วก็มีมากสุดไปหา น้อยสุดก็มี <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้น ไหนดูสิ ถ้าลูกศรชี้ขึ้น นะคะ มันก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวนะคะ ให้เพื่อนๆทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันนะ ถ้าเป็นลูกศรหัวขึ้นเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะเรียงจาก competition ที่น้อยสุดๆไปถึงมากสุดนะคะ แต่พอเราเอาลูกศรลงเนี่ย แทนที่มันจะเรียง จาก competition ที่มากสุดไปถึงน้อยสุดเนี่ย มันกลับเรียงให้ตามที่ระบบ default มาตั้งแต่แรกนะคะเพื่อนๆ อาจจะไม่ได้เรียงให้เนาะ เพราะส่วนใหญ่คนก็จะหา competition ที่น้อยสุดนั่นแหละ ถูกไหมอันนี้เหมือนเขา default มาให้แล้วนะคะ น่าจะเป็นการเรียงความ popular ของเขาด้วยหรือเปล่านะโกไม่แน่ใจนะ ไม่งั้นมันจะไม่มาอยู่แบบ เรียงจัดเรียงแบบนี้แน่นอนนะคะ อาจจะเป็นเทรนด์ที่กำลัง เป็นที่นิยมในตอนนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ เราก็จะเห็นแล้วแหละว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ย Product เนี่ยน้อยๆเนี่ยก็คือคู่แข่งน้อยๆเนี่ยเราก็จะมองเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูนะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นจำนวนคู่แข่งเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นแท่งที่บอกให้เราได้เห็นนั่นแหละว่ามันระดับความ มากหรือน้อยของคู่แข่งนะคะBest seller อันนี้พอเอา ลูกศรไปคลิกนะคะ เขาก็จะ ดึง ข้อมูลนะคะ ที่เป็นสินค้า ที่น่าจะอยู่อันดับ 1 ถึง 10 นะคะเพื่อนๆนะ อันดับ 1 ถึง 10 ว่ามีอะไรที่ สินค้าหน้าตามันเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้ Rating History ก็จะเป็น Rating ของเทรนนะคะ ว่าอยู่อันดับประมาณไหน อยู่อันดับที่ 1 ก็กำลังเริ่มแบบ กำลังมาอย่างนี้นะคะ ถ้าอันดับที่ 5 ก็คือน่าจะมากที่สุดนะ อันนี้ Rating 2 อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็ตามอันดับความ popular เนาะ ทีนี้ก็จะมีอีกอันนึงก็คือ get here to get more information นะคะ ก็จะเหมือน เป็นเหมือนข้อมูลหลังบ้านว่า release tag นะคะ แท็กที่เขาใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนอันนี้น่าจะเป็นจำนวนคนที่คลิกคำคำนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่คน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บข้อมูลมาเป็นแต่ละวันหรือว่าเป็นเดือนหรือว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็คือเป็น shop name นะ อันนี้หน้าตาจะคล้ายๆกับ Tool คราวที่แล้วเลยเนาะ Bubble Index นะคะ จะคล้ายๆกันเลยมี Shop Name ให้เราเข้าไปดูด้วย ว่าร้านค้าเขาขาย keyword เนี้ยสินค้าเขาหน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะAverage price ก็คือราคาที่ถูกตั้งไว้นะคะ แล้วก็ category เนี่ยก็ถ้า Art Print เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 34 เหรียญอะไรประมาณนี้ก็เป็นaverage ของสินค้าแต่ละตัวนะคะPopular Color โอ้อันนี้เจ๋งค่ะ อันนี้เจ๋งกว่าTool ตัวที่แล้วนะ ก็คือมี Popular Color ด้วยว่า จริงๆมันดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้มีแนวทางเนาะว่า เสื้อเชิ้ตหรือว่าอะไรที่เราจะทำเนี่ย เราจะทำเป็นสีอะไรดี อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะเสื้อยืดหรือว่าอะไรก็ตามสินค้าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสีดำเนาะ ฝรั่งเขาชอบสีแบบไม่แป่นมากอะเพื่อนๆอันนี้ก็คือหมดแล้วแหละ อันนี้ Search Other Keyword ก็แล้วแต่ว่าจะหาคำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็สามารถหาได้ keyword ของเราเองนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู Tag Generator ให้ดูตรงนี้เลยละกัน เพราะว่ามันโหลดช้ามากนะคะ Tag Generator ตรงนี้ค่ะมันไม่สามารถ จริงๆอะ Copy ได้เนาะ มีให้ Copy ได้นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเวลาที่ Copy มาแล้ว เดี๋ยวนะคะ ขอโทษที เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วกัน อ๋อ เราต้อง keyword เราต้อง tap keyword เข้าไปนะคะ ไม่สามารถลิงก์กับสินค้าที่เราดูได้ จะไม่เหมือน แอปพลิเคชันคราวที่แล้วเนาะ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือคีย์มาคำคำหนึ่งนะคะ ซึ่งมันอยู่ในหน้าเมื่อกี้นั่นแหละ มันกำลังเป็น keyword ที่ popular นะ โกก็ลองเอามาใส่ดูนะคะ ก็เนี่ยออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถ copy tag ไปใช้ได้ แต่โกไม่แน่ใจว่าเวลาไปวางในRedbubble แล้วมันจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้ไหม หรือว่ามันจะเป็นแนวนอนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้จะไม่เหมือนแอปพลิเคชันคราวที่แล้วมันจะ Copy มาแล้วแต่เราจะเลือกเลยคำไหนไม่เอาเราก็สามารถเลือกได้อะไรอย่างนี้นะคะ ลองไปเล่นดูนะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็น Redbubble Rank จริงๆโกก็เพิ่งเล่นนะเพื่อนๆ อันนี้ก็มีประโยชน์มากๆเช่นเดียวกันนะคะ Redbubble Rank เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า ตอนนี้เสื้อหรือว่าสินค้าอะไรใน Redbubble ที่กำลังเป็นเทรนด์นะคะ ซึ่งไอ้เสื้อเชิ้ตตัวเนี้ย มันเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแหละเพื่อนๆ มันเป็น Pop Art นะคะ มันเป็น สินค้าที่ถูกแนะนำใน Redbubble ด้วยแหละ เราก็จะเห็นเทรนด์ได้นะคะ อันนี้เข้าไปดูได้นะว่าสินค้าใน Redbubble มันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะ รวมถึงมีแท็กให้เราดูด้วยนะคะ นี่ไงแท็ก โอเคเนี่ย Copy ได้ด้วยเพื่อนๆ โอเคเลย <laughs> โอเคเลย ตอนแรกคิดว่าให้ Copy มาจากเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็มีให้ Copy ได้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นhistorical ranking นะคะ ก็เป็น ตั้งแต่ปี 2022 นะ น่าจะ 1 ปีที่ผ่านมานะคะ ว่าเทรนด์ของเขาเป็นยังไงเนาะ ก็ขึ้นบ้างลงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ ขึ้นมาตลอดนะเพื่อนๆนะ เนี่ย อย่างเงี้ย overthink this เนี่ย อันเนี้ย ลงไปแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆไปดูเล่นได้นะ มันสามารถ inspire เราได้หลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆ ว่าแบบ เนี่ยเห็นไหมเทรนด์แบบนี้ทำให้ดูออกว่าแบบเอ้ย เราจะทำ keyword อะไรดีเกี่ยวกับอาจจะเป็น planet อาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบสติกเกอร์แบบที่เป็นแบบดอกไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหน้า 1 2 3 ให้เลือกเนาะ แต่อันนี้จะโหลดช้านิดนึงนะคะ เนี่ยแล้วก็จะมีสินค้าให้ดูด้วยว่าเป็นแบบไหนก็จะดูง่ายกว่าแอปพลิเคชันคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็มีอันดับให้เลือกนะคะ อันนี้ rank อันดับ 1 ถึง 2,000 มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตั้งแต่อันดับ 1,000 ถึง 4,000 เนี่ยมีอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็ search ได้ type เป็น up down stable น่าจะหมายถึงเทรนด์มากกว่าที่กำลัง อันนี้ก็ที่กำลังขึ้น เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วยังไงต่อ search เทรนด์ที่กำลังขึ้นอยู่ใน rank อันดับที่ 975 เนี่ยค่ะ ก็ตามที่เราเลือกจนถึงแบบอันดับที่ 4,000 หรือว่าอันดับที่ 2,000 อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นอันดับ 1 ถึง 100 หรือว่าอันดับที่ 50 ดีไหม อันดับที่โอ้มันเลือกได้ไม่ถึงขนาดนั้น โอเค ลองเลือก เนี่ยค่ะ ใส่ตัวเลขเข้าไปก็ได้ อันดับที่ 50 จนถึง 100 อย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง ที่เทรนด์กำลังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเงี้ย หรือว่าเทรนด์ไหน down เราก็จะไม่ดูเนาะ <laughs> stable ก็คือมันเสถียรนะคะก็คือขายได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ ต้อง enter ไหม อ๋อมันก็คล้ายๆเมื่อกี้เพราะเราเลือก เนี่ยค่ะเพื่อนๆลองเล่นดูได้เนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่ไปเหมือนกันหรือว่าเรา default ไว้คล้ายๆกันนะ เนี่ยลองเล่นดูได้ค่ะเพื่อนๆแต่จริงๆอะเทรนด์เราก็ต้องเลือก up เนาะจริงๆแล้ว อันนี้เป็นอะไรเอ่ย <laughs> change up อ๋อ up โอเคเข้าใจละ อันนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังขึ้นเราเลือกตรงนี้เพื่อนๆเทรนด์ที่กำลังขึ้นอันดับ 1 จนถึง โกเลือกอันนี้แล้วกัน โกก็เพิ่งรู้กับพร้อมๆกับเพื่อนๆเนี่ยนะวันนี้ <laughs> เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนตื่นเต้นกับ feature มาก โอเคเข้าใจแล้ว <laughs> อันนี้ rank ก็คือเป็นของอันนี้ค่ะเพื่อนๆเติมตัวเลขได้ตรงนี้เนาะส่วน change type ก็คือ up ก็คือเทรนกำลังขึ้นลง stable หรือว่าเทรนที่กำลังมาใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยเลือกระดับได้อย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เปลี่ยนไปตามนี้เนาะโอเคส่วนอันนี้ก็สามารถใส่ keyword เข้าไปได้อยากทำคำว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลือกอันดับเอา ที่กำลังเป็นเทรนด์ตอนนี้กำลังขึ้น ถูกไหมคะ rank อยู่ที่อันดับประมาณ 1 ถึง 3,000 โอเค type กำลังขึ้นนะคะอยู่ในอันดับ rank นี้ นะแล้วก็มีคำว่า dog อย่างเงี้ยค่ะ ลองเล่นดูได้นะคะลองเล่นดูได้ เนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆกว่าจะบอกว่าอันเนี้ยคือ มันเจ๋งนะเพื่อนๆคือมันค่อนข้างจะมีทุกอย่างครบเนาะ เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยว เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงคือตอนแรกอะโกจะทำเป็นแบบว่าจะลอง ทำให้เพื่อนๆดูว่าการ research คำหรือว่าจะเอาไปใช้กับงานจริงๆของเราได้ยังไงนะคะแต่ทีนี้กลัวว่าคลิปมันจะยาวไปนะเดี๋ยวโกขอตัดไปเป็นคลิปหน้านะคะโดยการใช้ PODCS ในการทำสินค้าใน Redbubble นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะเอาไปใช้งานได้จริงๆอะค่ะได้อย่างไรแล้วก็ หลายๆคนก็จะสงสัยเหมือนกันเนาะบางทีแบบเทรนด์อะไรที่มันมาใหม่ๆอะเวลาที่เราดูในGoogle หรือว่าดูใน อะไรก็ตามนั่นแหละ ที่เราจะหาว่าเฮ้ยมันมีคน ค้นหาคำนี้ได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรา search เข้าไปดูอย่างเอาไปใส่ใน Google AdWords แล้วมันเอ๊ะมีคน ค้นหาคำนี้แค่10ถึง20คนเองอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันจะทำเป็นรายได้ยังไงมันจะขึ้นเทรนด์ได้ยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยว คลิปหน้าก็จะมาทำอะไรให้ดูนะว่าจริงๆแล้ว keyword เหล่านี้มันมาจากรากฐานของ keyword อะ มันมาจากอะไรนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกเนาะอย่างบางที keyword อะสมมุติว่าคำว่า dog อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆสมมุติว่า dog เนี่ยมันกำลังแบบขายดีมากเลยแต่ว่าเราอะไม่รู้แต่ว่า พอตอนหลังอย่างเงี้ยเพื่อนๆแบบเวลาที่เรามาเห็นใน Redbubble แล้วอะ มันเป็นคำว่าสมมุติว่า dog lover cute อย่างงี้ใช่ไหมคะสมมุตินะ dog lover cute เนี่ยเรามาเจออยู่ใน พวกแอปพลิเคชันที่เราหา keyword tool ต่างๆนี่แหละแต่พอเราเอาเข้าไป search ไปหาจากข้างนอกค่ะว่าเอ้ย Google ทำไมไม่เห็นมีใคร search คำนี้เลยแล้วมัน popular ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะคลิปหน้าว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีรากฐานอะไรจาก keyword คำนั้นอ่ะที่มัน ทำให้เราได้เจอ keyword ใหม่ๆอีกมากมายเลยเพื่อนๆตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะแต่เดี๋ยวคลิปหน้าเพื่อนๆจะเห็นภาพมากขึ้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ